สวัสดีครับ ผมอาจารย์นพพร อินสว่างนะครับ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาศักยภาพมนุษย์นะครับ แล้วก็เป็นคณะอนุกรรมการด้าน E-Commerce กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงเป็นผู้ก่อตั้งโครงการ Dynamic School Thailand นะครับ ก็จะทำในด้านของการออกแบบกระบวนการพัฒนาคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าเราจะกลับไปทำอาชีพทางด้านเกษตรนะครับ เราจะมีการออกแบบ เราจะมีการที่จะวางแผนโมเดลธุรกิจอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม5 วิที่ควรรู้นะครับก่อนออกแบบอาชีพ หรือก่อนกลับไปทำธุรกิจด้านการเกษตรนะครับ อย่างที่เราเห็นกันแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์โควิดต่างๆเนี่ยความมั่นคงทางอาหารเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เป็นพื้นฐานของชีวิตมนุษย์เลย ดังนั้นเนี่ยใครมีพื้นที่หรือมีพื้นที่การทำเกษตรอยู่เนี่ยหลายๆคนก็เลยเริ่มออกจากพื้นที่ที่เคยอยู่ในการทำงานปกติกลับไปทำงานที่บ้าน แต่คราวนี้เนี่ยมันก็มีให้เห็นอยู่นะครับว่าการกลับไปเนี่ยไม่ใช่ทุกเคสทุกรายจะประสบความสำเร็จ ก็จะมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและบางคนที่ล้มเหลวนะครับ คราวนี้อะไรบ้างที่เราจะต้องมาวางแผนต้องคำนึงถึงก่อนที่เราจะเลือกหรือตัดสินใจจะทำอะไรนะครับ ผมก็มีนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็มีหลักสูตรในด้านของการออกแบบเนี่ยครับอาชีพหรือการวางแผนทำธุรกิจเกษตรนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเบื้องต้นก่อนในส่วนของ 5 วินะครับเผื่อเราจะได้ไปทบทวนตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราเหมาะกับการกลับไปทำไหมหรือเราพร้อมที่จะกลับไปทำไหมนะครับ วิแรกคือวินิจฉัยครับ วันนี้ทุกท่านต้องวินิจฉัยก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเป็นเด็กจนโตมาเนี่ยเราผ่านชีวิตอะไรมาบ้างนะครับเพราะมันคือลักษณะนิสัยของผู้ประกอบการที่จะสะท้อนไปว่าเราเหมาะกับการทำอะไรนะครับรวมถึงประวัติการทำงานในด้านต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เราทำตั้งแต่เด็กเลยจนถึงปัจจุบันก่อนที่เราจะตัดสินใจวันนี้ว่าเราจะกลับไปทำงานเกี่ยวกับด้านเกษตรนะครับสิ่งเหล่านี้เราต้องวินิจฉัยตัวเองก่อนว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนเรามีความรู้ด้านอะไรเรามีทักษะอะไรเรามีคุณลักษณะแบบไหนที่จะสามารถกลับไปทำได้แล้วก็รวมถึงทบทวนต้นทุนชีวิตว่าที่บ้านเราเนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เพราะว่าธุรกิจเกษตรเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความหลากหลายมากไม่ใช่แค่ว่าปลูกพืชไปขายอย่างเดียวในมิติของการทำเกษตรนะครับของหลายๆคนเนี่ยมันมีมิติที่มากมายที่เราสามารถเลือกและออกแบบเองได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องกลับไปทบทวนก่อนแบบ360องศาเลยนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเราเป็นอะไรและ passion จริงๆของเราที่กลับไปทำเนี่ยเพราะอะไรเพื่ออะไรนะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องนั่งไล่เช็คเลยครับว่าตอนเด็กๆเราเป็นยังไงบ้างเราทำอะไรผ่านมาเรียนอะไรมาบ้างและตอนที่ไปทำงานเนี่ยทักษะที่เราใช้ในแต่ละงานเนี่ยมีอะไรบ้างและเราทำอะไรผ่านมาบ้างประสบการณ์ต่างๆของเรานะครับผม วิที่2สวัสดตัวเองนะครับอันนี้ต้องแบบตรงๆเลยนะฮะว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไรนะครับอย่างเช่นเบื้องต้นนะครับจุดแข็งของเราเนี่ยเวลาถามเนี่ยถามให้คนรู้จักเราที่เรามาคบหากับเราที่ไม่ใช่พ่อแม่หรือภรรยาหรือครอบครัวเราเนี่ยว่า ทุกคนที่มาคบหากับเราเนี่ยหรือทำงานร่วมกับเราเนี่ยเขาชอบเราตรงไหนและเขามาคบหากับเราเพราะอะไร นั่นแหละครับคือจุดแข็งที่ทุกคนมองเห็นเหมือนกันและเราก็มา list ว่าจุดแข็งคืออะไร คราวนี้จุดอ่อนนะครับก็อย่าไปถามกลุ่มเดิมเพราะส่วนเดิมเนี่ยเป็นคนวงนอกที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้าสะท้อนโดยตรงคนที่รู้จุดอ่อนเราดีที่สุดนะครับให้ไปถามคนภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่ภรรยาว่าเอ้ยมีอะไรบางอย่างที่เราต้องปรับปรุงหรืออะไรที่เป็นปัญหาของเรานะครับอันนี้หรือเป็นเพื่อนสนิทจริงๆที่กล้าจะพูดตรงนี้กับเราเราจะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆจุดแข็งจุดอ่อนเรามีอะไรบ้าง นะครับในส่วนที่3คือโอกาสตอนนี้หมายถึงว่า connection เครือข่ายของเราเนี่ยมีไหมในการที่กลับไปทำแล้วเรามีใครเป็นที่ปรึกษาทำอะไรต่างๆหรือใครจะให้ความรู้เราในแต่ละด้านได้ เพราะต้องยอมรับนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ทำเกษตรโดยตรงสำหรับบางคนและจะต้องกลับไปทำอาชีพด้านนี้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูว่าเรามีโอกาสที่จะเข้าไปถึงการทำเกษตรแล้วมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมนะครับรวมถึงอุปสรรคที่เกิดขึ้นเช่นอุปสรรคทางด้านของต้นทุนอุปสรรคของเรื่องพื้นที่อุปสรรคของหลายๆอย่างรวมถึงอุปสรรคหนึ่งที่บางครั้งเรามองไม่เห็นแต่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ผมเองก็เจอคืออุปสรรคของครอบครัว นะครับ อันนี้วัยรุ่นหลายๆคนหรือว่าคนที่เป็นคนทำงานหลายๆคนจะกลับบ้านเนี่ยบางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอแต่ผมคุยสำหรับคนที่เจอแล้วกันบางครั้งการที่เรามีแนวคิดแบบหนึ่งแล้วเรากลับเข้าไปทำเนี่ย เราก็เหมือนเด็กในสายตาพ่อแม่หรือบางครั้งที่เรากลับไปทำปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้ถูกยอมรับดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปปะทะหรือไปทะเลาะกับคนในครอบครัวเพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้เพราะเขาเป็นเจ้าของพื้นที่หรือทำมาก่อนแต่ตัวเรากำลังจะกลับไปเข้าไปทำเนี่ยเราจะต้องใจเย็นๆค่อยๆปรับ mindset กันนะครับผมเองเนี่ยเคยอยากจะกลับไปทำธุรกิจเกษตรที่บ้านเนี่ย2 รอบแล้วและเข้าไปก็จะมีปัญหาก็เลยออกมาทำอย่างอื่นนะครับเพราะรู้สึกว่าไม่สามารถปรับตัวเข้าคนในครอบครัวได้เนื่องจากว่ามุมมองของผู้ใหญ่ก็แบบหนึ่งมุมมองของเราแบบหนึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่เซนซิทีฟมากนะครับแต่มันเป็นปัญหาที่เป็นโอกาสครับเพราะถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเรากับครอบครัวสามารถปรับกันได้เนี่ยมันจะเสริมแรงกันเข้าไปทำงานของเราได้หลายๆอย่างเลยครับอันนี้เนาะเรื่องของโอกาสและอุปสรรคและก็วิการวิเคราะห์ตัวเองนะครับจุดแข็งจุดอ่อน วิที่3ก็คือวิจัยนะครับเราจะไม่จินตนาการดูร้านกาแฟดูร้านสวยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็กลับไปทำได้แบบเนี้ย อยากจะไปทำแบบนี้อยากทำร้านกาแฟบ้างจะขายอะไรต่างๆแต่เราไม่ได้มีข้อมูลก่อนว่า เราไปทำในพื้นที่นั้นน่ะมันเป็นอย่างไรบ้างจริงๆแล้วทำเลเกี่ยวข้องไหมก็อาจจะไม่เกี่ยวทั้งหมดแต่ก็มีส่วนหรือพื้นฐานบางอย่างเกี่ยวข้องไหมก็อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ก็เกี่ยวดังนั้นลดความเสี่ยงทั้งหมดนะครับหาข้อมูลในทุกมิติก่อนว่าในพื้นที่บริบทพื้นที่เป็นอย่างไรแล้วพืชพันธุ์ที่เราจะกลับไปทำจะทำอะไรหรือเราจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องเกษตรโดยใช้มันเป็นฐานได้บ้างนะครับโดยเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เราหาได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตลาดลูกค้าแถวนั้นเขาทำมาหากินอะไรกันวิถีชีวิตแล้วเป็นเมืองผ่านหรือเป็นเมืองปิดคนผ่านจังหวัดนั้นบ่อยไหมต่างๆเนี่ยเราต้องหาข้อมูลก่อนที่จะทำเพราะว่ายิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่เรายิ่งมีโอกาสล้มเหลวน้อยเท่านั้นนะครับดังนั้นเราก็ควรจะหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนวิจัยกับมันนะครับและเราก็ไปออกแบบซิว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันแก้ปัญหาให้ใครบ้าง หรือมันจะไปต่อยอดอะไรได้บ้างกับสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่น หรืออะไรที่มีอยู่ที่บ้าน หรือมันจะสามารถไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่อะไรได้บ้าง ให้กับชุมชน ให้กับตัวเรา ให้กับธุรกิจหรืออาชีพที่เราจะกลับไปทำอันนี้ต้องทำวิจัยก่อนนะครับ แต่ไม่ใช่ทำวิจัยแบบเหมือนทางราชการที่ทำกันแบบ paper หนาๆนะครับวิจัยจากความจริงหาข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็หาได้หลายแบบครับ search Google ก็มีลงพื้นที่จริงไปกับชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้ครับ ศึกษาคนในพื้นที่ก่อนสัก 3 เดือนค่อยๆคิดก็ได้ เพราะว่าคนในพื้นที่นะครับจะรู้ข้อมูลจริงว่าในพื้นที่ของเรามีอะไรบ้าง นะครับ รวมถึงข้อมูลอ้างอิงอื่นๆนะครับ ก็ทำได้นะครับผม อันที่ 4 คือวิสัยทัศน์ครับ ต้องมั่นใจว่าเมื่อทำ3เรื่องมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันใช่และมันเป็นตัวตนของเราจริงๆ เราไม่สามารถทำตามแพลตฟอร์มโมเดลได้หรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลต่างๆ ที่ทางราชการหรือต่างๆเขาพยายามจะออกแบบมาไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เป็นโมเดลที่ดี แต่สุดท้ายเราต้องอยู่กับมันด้วยความสุขที่เป็นตัวเราเอง ดังนั้นเราจะไม่ทำการเกษตรหรือทำธุรกิจในรูปแบบที่เป็นเหมือนคนอื่น เพราะเราไม่สามารถมีความสุขได้หรอกครับ ถ้าเราจะไปทำเหมือนคนอื่นเขา และเราก็อาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งในสิ่งที่เราควรจะเป็น ดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีความเป็นตัวเองแล้วมันมีคุณค่าอยู่แล้ว เราหาจริง ๆ แล้วว่าเราต้องการอะไรกับการทำอาชีพในครั้งนี้ หรือทำธุรกิจครั้งนี้ครับ อีกอย่างที่สำคัญคือเราดู 3 ตัวนะครับ ที่ผมอยากจะฝากไว้คือดู 3 เรื่องก่อนจะไปทำธุรกิจหรือออกแบบอาชีพด้านการเกษตร 1. แฟชั่น เราพิจารณาจากแฟชั่นก็ได้ครับว่าช่วงนี้เขาทำอะไรกันและ work การทำตามไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ถ้าการทำตามนั้นมันแตกต่างที่บริบทพื้นที่ เราก็ดูได้ว่าตอนนี้กระแสสังคมเขาชอบอะไรทำอะไรกันเกี่ยวกับเกษตร สมมติการเกษตรเกี่ยวกับเชิงท่องเที่ยวมันมา แล้วพื้นที่เรามันเหมาะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปครีเอทีฟมากครับ เราแค่ไปครีเอทีฟตกแต่งก็ได้ แต่เราลุยเองเลยครับทำด้านนี้เลย เพราะกระแสแล้วตลาดมันมีรองรับอยู่แล้ว อันนี้ทำลักษณะแฟชั่น เราก็พิจารณาก่อนว่าเราจะเอาทางนี้ไหม อันที่ 2ทำด้วย vision ทำในสิ่งที่เราเห็นแล้วว่ามันทำได้ดีกว่านี้ แล้วมันต่อยอดไปข้างหน้าได้ คิดต่อเติมอะไรใหม่ๆ อันนี้เราอาจจะใช้ครีเอทีฟนิดนึง แล้วเราออกแบบว่าเฮ้ยอีก 5 ปี 3 ปี 10 ปี มันจะออกมาเป็นยังไง อะไรจะเป็นเทรนด์ในอนาคต และเราก็เลือกไปทำ อันนี้ก็เป็นการตลาดในเชิงที่จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลนิดนึง แล้วก็ต้องหาข้อมูลที่ล้ำนิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ vision หรือเราจะกลับไปทำในลักษณะของ passion อันนี้ไม่ต้องแคร์เลยครับ หน้าอินหน้าพรหมนุ่นเจนโบอะไร3 2 3เรื่อง เอาเลยว่าตัวเองชอบอะไร เช่นวันนี้ชอบเล่นดนตรี ก็ทำเกษตรแบบนักดนตรี วันนี้ชอบวาดรูปก็ทำเกษตรโดยอยากวาดรูปในนั้น แล้วก็มีแปลงเกษตรอะไรก็คือ เราเลือกทำอะไรที่เป็น passion เราเลย แต่มีเกษตรเป็นฐาน คืออย่างน้อยคนมาได้เห็นธรรมชาติ คนมาเราก็ได้มีอาหารการกินความมั่นคงทางด้านอาหาร และเราก็ค่อยต่อยอดเป็นอาชีพเอา แต่เริ่มจากสิ่งที่เราเป็น passion จริง ๆ เลย แล้วอันที่3เนี่ยผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยผมเคยรู้จักอยู่ท่านหนึ่ง ทำธุรกิจทางด้านเกษตรมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเขาเป็นวิศวกร เขาก็กลับมาโดยเขาไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่เกษตรกรนะเขาไม่ได้อยากใส่เสื้อหม้อห้อมเขาอยากใส่เสื้อยืดเกงยีนและเป็นตัวเองเนี่ยทำได้ไหม เขาก็ไปศึกษาโครงการของพระราชดำริหลายๆอย่างแล้วก็ศาสตร์พระราชา เขาก็หาช่องทางจนเขาสามารถหาโมเดลของตัวเองได้คือฉันจะเป็นตัวเองเป็นวิศวกรเนี่ยแหละ และเขาก็ทำเกษตรแบบแนวเขาตกแต่งรูปแบบที่เขาชอบอยากทำอะไรเขาใส่ไปโดยเริ่มจากเป็นจุดต่างๆเขาก็เอาข้อดีในการที่เขาสามารถ layout ข้อมูลได้เนี่ยแล้วก็ออกแบบแปลงเกษตรที่เขาทำและมีความสุข สุดท้ายนะครับเขาหารายได้มากกว่าเงินเดือนเขาก็ลาออกมาอยู่ และตอนหลังนะครับมันเกิดธุรกิจใหม่คืออะไรไหมครับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับเกษตรเขาไปพบความจริงที่ว่ามีหลายคนที่อยากซื้อบ้านแต่ไม่ได้อยากซื้อบ้านแล้วไปอยู่แล้วจะต้องทำสวนเองคือบางคนนะมีเงินเยอะครับแต่เขาไม่ได้อยากไม่อยากร้อนไม่อยากลำบากเขาก็เลยออกแบบโมเดลบ้านสำหรับคนที่มีเงินเหลือหรือมีอยากให้ลูกได้เรียนรู้เนี่ยโดยทำเป็นบ้านตัวอย่างนะครับประมาณ1ไร่และใน1ไร่เนี่ยมีครบครับทั้งบ่อน้ำพืชผักเกษตรรวมถึงการ maintenance ซึ่งจ่ายรายเดือนเดือนละ 2,500 อันนี้ขออนุญาตนำข้อมูลมาบอกนะ <laughs> ยังไม่ได้ ขออนุญาตครับแต่ว่าอาจจะยังคงจะมีเร็วๆนะเขาคงจะเปิดตัวอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ก็จะสามารถมีบ้านในฝันที่เชิงเกษตรโดยที่ไม่ต้องทำเองและมีคนดูแล รวมถึงที่เขาเจ๋งกว่านั้นคือเขาจะรับซื้อผลผลิตทุกอย่างที่อยู่ในนั้นเองด้วยเป็นสหกรณ์ให้สำหรับคนนี้ด้วยเท่ากับว่าคนหลังเกษียณหรือคนอยากมีบ้านเชิงเกษตรสักหลังเนี่ยสามารถไปให้เขาออกแบบได้และเขาก็คิดค่าอะไรครับค่าจัดการตรงนี้นะครับหลังละประมาณที่ผมถามราคาเนาะแกดูที่หลังประมาณ 1,900,000 ถึง 2,500,000 ซึ่งมันเป็นราคาบ้านที่ไม่ได้แพงมากและมีครบ ก็เป็นเทรนด์ใหม่กลายเป็นว่าอาชีพเกษตรของเขาคืออาชีพเกษตรเชิงอสังหาริมทรัพย์ เขาก็เอาเกษตรเป็นฐานและทำอาชีพดังนั้นเนี่ยเขารู้ว่าเขาเป็นอะไร นะครับเขาบอกแล้วเขาไม่ใส่หม้อห้อมเขาไปนั่งปลูกข้าวแน่แต่เขาออกแบบมันได้และเขาก็ขายความเป็นตัวเองตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือวิสัยทัศน์นี้ก็สำคัญวิที่4นะครับ วิที่5คือวิกฤต นะครับประเมินปัจจัยเสี่ยงก่อนทำครับในโลกนี้ไม่มีอะไรทำแล้วไม่เสี่ยงดังนั้นวิกฤตต้องยอมรับครับว่าการที่เราจะไปทำแล้วมีโอกาส 50-50 ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วหรือบางอย่าง ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงมากก็ทำ4วิแรกให้มันเยอะๆ แต่การทำธุรกิจหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดความเสี่ยงอยู่แล้วครับ เกษตรนี่ยิ่งยิ่งยิ่งสำคัญเลยเพราะถ้าเรามันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศคุณคุมไม่ได้นอกจากว่าคุณจะทำแปลงอัจฉริยะขนาดว่าเอามือถือกดและให้น้ำมันออกแดดมันออกได้ตามอารมณ์ตรงนั้นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่สำหรับคนเริ่มต้นครับคุณต้องยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับดินฟ้าอากาศหรือตลาดที่มันมี unfair แฝงอยู่ด้วยหลายๆอย่าง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะกลับไปเจอสิ่งเหล่านี้แต่ผมเชื่อครับว่าถ้าเรามั่นใจใน4วิแรกและเราวิเคราะห์มาชัดเนี่ยไอ้ตัววิกฤตอันสุดท้ายเนี่ยจะเสี่ยงน้อยมากนะครับ สำหรับหลักสูตรนะครับที่เราจะทำไว้ในช่วยเกษตร .com เนี่ยนะครับเป็นหลักสูตรการออกแบบอาชีพและธุรกิจโดยใช้เกษตรเป็นฐานเมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นเพียงส่วนเล็กๆในการที่จะเริ่มทำเป็นฟังก์ชันหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ในตัวหลักสูตรเองเนี่ยจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเรียนเนี่ยที่เริ่มต้นหรือจะกลับไปทำงานที่บ้านหรือจะทำอาชีพด้านเกษตรหรือจะทำธุรกิจเกษตรเนี่ยสามารถที่จะมีแนวทางมีโมเดลธุรกิจที่เหมาะกับตัวเอง แล้วเนี่ยเป็นตัวเองโดยลดความเสี่ยงต่างๆเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับดังนี้นะครับ สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับนะครับคือมีแนวทางในการออกแบบอาชีพด้านการเกษตร อันที่ 2 คือสร้างโมเดลธุรกิจที่เหมาะสมกับความถนัดของตนเอง หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับใครก็ง่ายๆครับใครที่อยากกลับบ้านแล้วยังไม่เคยทำเกษตรเลยหรือมีพื้นฐานอยู่บ้างเนี่ย ก็ควรมาเรียนเพื่อจะได้รู้ก่อนว่าเราควรจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมหรือกลับไปบ้านดีนะครับเพราะมันเราต้องทบทวนตัวเองก่อนนะครับส่วนรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับหลักสูตรเนี่ยก็จะมีเรื่อง 5 วิเมื่อสักครู่ครับแต่เราจะลงลึกเลยว่า 5 วิที่บอกเนี่ยมันต้องไปแกะอะไรบ้างก่อนที่จะเริ่มคิดเริ่มทำอะไรอันที่ 2 คือแนวทางรูปแบบอาชีพว่าไอ้อาชีพที่มันมีเกษตรเป็นฐานเนี่ยมันมีกี่มิติมีอะไรบ้างนะครับอันที่ 3 คือหลักคิด5 win 5 win นี่คือเฮ้ยแต่ก่อนเราเคยได้ยิน win-win ใช่ไหมครับแต่แนวทางอันที่จะกลับไปและทำให้ยั่งยืนเนี่ยต้องมี5 win ก็คือผู้บริโภคต้อง win สังคมต้อง win partner ต้อง win ทีมงานที่เราทำด้วยต้อง win และก็ผู้ประกอบการเองหรือเจ้าของที่ทำก็ต้อง win ไอ้หลัก five win เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถทำงานได้ยั่งยืนไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน นะครับแล้วก็ข้อ 4 คือการเขียนแผนธุรกิจง่ายๆด้วยกระดาษหน้าเดียวอันนี้หลายๆคนคงนึกถึง BMC นะครับ BMC ผมว่ายากไปนะสำหรับเกษตรกรหรือคนเริ่มทำบางคน ผมก็ใช้แนว BMC นี่แหละครับแต่ว่าผมออกแบบมันมาใหม่เพื่อจะให้เข้าใจง่ายๆด้วยภาษาง่ายๆอาจจะลดช่องเพิ่มช่องบางอย่าง เพราะผมเคยเอา BMC ไปคุยกับกลุ่มชาวบ้านที่เคยมาปรึกษาเรื่องวิสาหกิจนะฮะและเขาก็งงมากเลยบางศัพท์บางอันและช่องๆต่างๆพอผมย่อยมาเป็นรูปแบบใหม่เฮ้ยเขาเข้าใจง่ายขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ผม mix มันดีกว่าปรับมันใหม่ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาออกแบบร่วมกันนะครับว่าจะทำแผนธุรกิจรายบุคคลที่เป็น masterpiece ของคุณเองเนี่ยทำยังไง สุดท้ายนะครับ zero to profit zero ในที่นี้คือ zero waste ทำยังไงให้สิ่งที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด มันไม่เสียหายและมันกลายเป็นกลับมาเป็น profit ได้ทั้งหมด สิ่งเหล่านี้นะครับผมก็จะใส่ไปในเนื้อหาของหลักสูตรการออกแบบอาชีพและการทำโมเดลธุรกิจสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับหรือ Start Up Farming เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบตรงนี้กันนะครับในส่วนของ www ช่วยเกษตร .com ซึ่งจะมีหลักสูตรออนไลน์เยอะมากของผมเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีหลักสูตรเจ๋งๆอีกเพียบเลยครับที่จะสามารถไปเรียนได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณไปทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ให้มีโอกาสได้การนำมาแบ่งปันความรู้ในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามหลักสูตรนี้นะครับ www ช่วยเกษตร .com นะครับพี่ๆน้องๆเกษตรหรือคนที่จะกลับไปบ้านพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปดูเลยครับหลักสูตรมากมายในนั้นนะครับแล้วพบกันครับขอบพระคุณมากครับผม นะครับก็เดี๋ยวพบกันนะครับใน www ช่วยเกษตร .com ขอบพระคุณมากครับผม